ปลูกมานานหรือยังครับเนี่ย
ต้นนี้ก็อายุประมาณ 25 ปี
โอ้โห25 ปีแล้ว
นะครับต้นนี้อายุ 25 ปีนะครับ
โอ้โห
เขาจะไม่ใหญ่เขาจะไม่สูงมากแต่ว่าเขาจะออกข้าง
ครับ
ครับเพราะว่าเราปลูกห่างนะครับเราปลูกห่างมาก
ครับ
ก็เลยทำให้เขาออกข้างแล้วกิ่งเขาจะใหญ่มากครับ
ระยะที่เราปลูกเนี่ย ตอนนี้เราปลูกในพื้นที่เท่าไหร่นะครับ
12 ไร่ครับ
12 ไร่เราใช้พื้นที่ระยะห่างเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เป็น10 เมตรครับ
10 เมตรเลย
ครับ10 คูณ 10เลย
เอาเรื่องเหมือนกันเนี่ยทำไมเราต้องเป็น10 เมตร
เพราะว่าจริงๆช่วงแรกอ่ะมันไม่ได้มีใครมาบอกเราว่าควรจะปลูกแบบไหนเนาะ
อ๋อครับ
ก็เลยแบบว่าก็ด้วยภูมิปัญญาของเราเองก็คือกะว่าปลูกสัก10
ครับ
เมตรแล้วก็กิ่งเขาจะได้แผ่ออกมาให้ถึงกันอะไรประมาณนั้นแล้วก็จะได้ทรงพุ่มที่ค่อนข้างสวยนะครับ
อ๋อครับ อืม
ก็เลยคิดว่าปลูก10 เมตร
ครับ
ครับแต่ว่าตอนนี้ก็ส่วนมากก็จะแนะนำที่6 ถึง 8 เมตร
6 ถึง 8 เมตร
ครับ
จะดีกว่า
ใช่ครับประหยัดพื้นที่ด้วยนะครับ
ครับ